อันนี้ก็มาใน สวนในป่าวันหนึ่ง ธรรมสัญจร โอ้สะพาน เดินดีๆนะ หักปึ้ม ธรรมสัญจรสนุกดีนะมีทั้ง ขึ้นบนแฟลตมีทั้ง เข้าไปในป่าในสวน ในคลอง ในทุ่งนา ฝนตก โยมอยู่กรุงเทพก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตสัมผัสความเขียวอย่างที่อาตมา เดินอยู่ ก็ โลกใบนี้ได้อย่าง เสียอย่าง อืม เรานี่เดินผ่านสวน สวนไร่นา โอ้ ฝนตกดีไหม ตกดีเนาะเออดีแล้ว ถ้าถ้าถ้าดีเกินก็ท่วมมัน โอ้ ยังดีมีมะละกอไม่ต้องซื้อเลยมะละกอ นะ เดี๋ยวเอาผ้าทำไมไปให้โยม
ระวังลื่นนะคะ
เออ เดี๋ยวถือลื่น เอาไม่
เมื่อคืนก็ตกหนักเลยท่วมหมดเลยโอ้โหลื่น
เมื่อคืนตกหนักเลย อืม อ๋อนี่บ้านเละหมดเลยเนาะ
จ้า
อย่างว่า
<laughs>
ยังไม่ได้เทปูน
อ่า
งั้นโยมเดินมาข้างนอกได้ไหมจะได้สว่างเพราะเพราะข้างในบางทีมันหลุดอยู่เรื่อย
เออ เออจ้าจ้า
เน็ตมันหลุด เออ
โอ้ย
เอางี้ก็ได้เนาะเดี๋ยว จริงๆอย่างนี้ชัดใช่ไหม อันนี้โยมนั่งนี้เอาเก้าอี้มานะ พระเอาเก้าอี้มานี่
อ่า
อ้าวนี่โยมโยมนั่งนี้โยมขยับขยับมานี้
อ่า อ่าค่ะ
ขยับมานี้เออ เออขยับมาพื้นเละหมด
ค่ะ
เออขยับมานี้อ้าว แล้วแล้วโยมโยม เอาเอาเก้าอี้นั่งนี้ตัวนึง
ฮะ
เอออันนี้โยมนั่งนี้
โอ้
อันนี้นั่งนี้
นะคะ
ค่อยๆเออค่อยๆนั่งระวังร่วง
อ่ะ โอ้ อึ๊บ
อยู่กันกี่คนนะ
สองคนค่ะ
สองคน
ค่ะ
ใครเป็นพี่เป็นน้องนะ
อันนี้เป็นพี่สะใภ้
อ๋อพี่สะใภ้
ค่ะ
แล้ว เจ้าบ่าวไปไหนหมดแล้ว
ตายหมดแล้วค่ะ
เจ้าบ่าวตายหมดแล้วโอ้โห ไม่รอเจ้าสาวเลย <laughs> แล้วทำอะไรกันทุกวันนี้ทำกินอะไรกันบ้างนะ
ก็
อืมก็กินผู้สูงอายุมั่งแล้วก็
กิน ไปเนี่ย
ฮะ
ผู้สูงอายุนี่นี่หน่อยหกร้อยอ่ะ
อ๋อ นี่โยมยังได้หกร้อยเหรอ
ได้แปดแล้ว
ได้แปดร้อย
แปดร้อย
จ้ะแปดสิบกว่า
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบกว่าแล้วโยมอ่ะ
แล้ว
โยมหกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปด
ค่ะ
โอ้แปดสิบ
ได้กินหกร้อยอยู่ ค่ะ
แล้ว
ไม่ค่อยสบาย
เป็นอะไร
เป็นไทรอยด์
ไทรอยด์อ๋อ
แล้วก็ โรคหัวใจ
โรคหัวใจอีก
ค่ะ
โอ้โหแล้วโยมอ่ะ
ฉันน่ะ
เป็นอะไรไหมแปดสิบกว่าแล้วเป็นอะไรบ้าง
เป็น อะไรเขาเรียกอะไรไตเตยอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นโรคไต
นะ
ครั้งที่สามแล้ว
อ๋อและระยะสาม
จ้ะ
อ๋อก็ระยะสามอาตมาก็ ใกล้เคียงกันอาตมาก็เจ็ดสิบ ไตอาตมาก็ไม่ได้ดีมากเจ็ดสิบ
อ่ะเป็นเกาปวด
อ๋อมีเกาต์ด้วยอีก
ยาความดัน
ความดันอีก
เหมือนกันความดัน
ไม่ค่อยจะดีหายใจไม่ค่อยอิ่ม
แล้วตอนนี้ทำอะไรไหวไหม
ก็ไม่ค่อยไหวก็ปลูกผักกินอะไรมั่ง
น้ำตาคอยไหลออกมาเหรอ
จ้ะ
เป็นอะไรตา
มันมันคอยเวียนหัวจะวูบอะค่ะ
อ๋อ แล้ว เรามีลูกมีอะไรกันไหม
มีเขาไปหากินไกล
กี่คนลูกโยม
ไอ้เนี่ยคนเดียวอยู่โน่นอ่ะไประยองอ่ะน้ำก็ท่วม
อ๋อ อ๋อระยอง
เขาก็ไม่ค่อยได้ส่งแล้ว
อืม
เขาก็เพราะเขา
แล้วโยมมีลูกไหม
มีคนก็ตายเมื่อสามเดือนเนี่ยค่ะ
เหรอเป็นอะไรถึงตายสามเดือน
ก็ลดความ
อ๋อรถคว่ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว โยมได้อะไรไหม
ไม่ได้อะไร
อ้าว
ตังก็ไม่มีเผาลูกให้ยกศพให้เขา ให้ก็เผา
เหรอ
จ้ะ
เฮ้ยเรา
ไม่มี
มันต้องได้ไอ้พรบอะไรไม่ใช่ค่าพรบ
อ๋อพ่อเราบอกก็เมียเขากับลูกเขา
อ๋อ
ค่ะ
อืม ศพก็เลยยกให้เขาไปเลย
ค่ะยกให้เขาทำ
แล้วจะจะอยู่กันยังไงต่อเนี่ยสองสองยายเนี่ย
ก็ไม่รู้จะตายวันไหนก็ไม่รู้
อืม
อยากตายเหมือนกันเนี่ยบอกเอ้ย
เหรอ
มันอยู่ก็ไหนจะโลกก็โลก เราก็ลำบาก
อืม
บางทีก็ไม่อยากอยู่
เงินทองไม่มีด้วย จะใช้จ่ายใช่ไหม
จ้ะ ลูกเต้าพี่น้องก็ไม่มี
อืม
ตอนนี้ อยู่อย่างนี้
อ๋อ
ก็มาแต่บ้านมีแต่ไปอยู่
อ๋อมาใส่บ้านโยมอยู่
จ้ะ
เนี่ย เนี่ยหลัง
อืม
เห็นเห็นเนี่ย
มันไม่มีโลกมันก็ค่อยยังชั่วหน่อย
แล้วทำกินกันยังยังไงวันวัน
ก็
ก็มันว่า
หุงหายังไงกันบ้าง
ก็ฉันก็หุงอ่ะ
นั่นแหละโอ้กินกัน
เมื่อเช้ากินอะไรกันบ้างเมื่อเช้ากินกับข้าวอะไรกัน
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าก็ไข่ต้ม
ฉันก็กินกับน้ำปลา
เหรอ
จ้ะ
ไข่ต้มก็ฝนมันตกเนาะ
แล้ว มีมีแผนอะไรอีกไหมชีวิต
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
มีแต่คิด
เหรอ หมดหมด
ไม่มี
ตายเมื่อไหร่ก็ตายไป
หมดแผนแล้วเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับ
มือก็ชาเนี่ยมันทำอะไรก็ลำบาก
เนี่ย ถึงส่วนใหญ่คน จะพูดคำนี้ว่า ก็ขอให้อย่าอย่าทรมาน ตอนตายเลยถ้าให้ตายตายไปเลย
นั่นแหละ
กลัวมานอนป่วยนอนเจ็บเงินทองไม่มีลูกหลานไม่มา
ใช่ ไม่มี นั่น
ถูกยาก็ ไม่มีรักษามันก็ อยู่ไปก็มันก็
ไรประโยชน์
มันก็เท่านั้นแหละ
ทีนี้อยากตายกัน
ตายก็จะได้ดีไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน
แล้วเห็นทุกข์แล้วยังเกิดมานะ
เห็นนี่แหละ
เห็นแล้ว
เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
มีลูกก็ตายสิแล้วตอนที่ลูกอยู่นี้ลูกเขา
จ้ะ ก็เขาก็หากินลำพัง
อ๋อแล้วเขามาส่งเสียเราไหมตอนตอนที่ที่ที่ลูกยังมีชีวิตอยู่
ก็ให้มั่งอ่ะห้าสิบบาทมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
จ้ะ เขาก็หารับจ้างกิน
แล้วตอนสาวๆ โยมทำอะไรกัน
เออ
แต่ก่อนสมัยอยู่กับพ่อกับแม่ก็ทำนา
ทำนา
จ้ะ
และโยมอะ
โยมก็ไปทำงานกรุงเทพเป็นแม่บ้านเขา
แม่บ้าน
ค่ะ เอ่อ ทำงานอยู่มามาก็พอมีเงิน บ้างแต่ตีตาห้าหมื่นก็ กลับมาอยู่บ้านก็ ลูกไม่มีก็ให้ลูกกินบ้าง
อืม
มีหลานคนก็ไปโรงเรียน ทีนี้มามันเงินมันน้อยข้าวของมันก็แพงมันก็เลยหมด
ยุงเยอะ
แล้วอยู่อย่างนี้มีใครมามาเยี่ยมเยียนโยมไหม
ก็มีผู้ใหญ่แหละ
มีอสม
อสม มีผู้ใหญ่มีอสมก็มาเยี่ยม ทีก็เอาถุงกาชาดมาให้ จ้ะ
และส่วนคนอื่นน่ะเป็นพี่เป็นน้องเอาอะไรมาให้กันบ้าง
ไม่ไม่มีไม่
ไม่มี
แล้ว
จ้ะ
เขา แต่โบราณเขาก็พูดถูกเนาะ มีเงิน มีเงินมีทองกันนับพี่นับน้องกันเนาะ
จ้าจ้า
พอเงินทองไม่มี
จ้า
หมาแมวยังไม่มาเลย
<laughs>
เดี๋ยวแต่ว่ามิตรหมายมองนะ มัน แต่เราก็ไม่โทษใครเพราะมันเป็นอย่างนี้จริงๆโลกมันก็เป็นอย่างนี้
มันเป็น
ถ้าถ้าจะโทษก็ต้อง ตัวเราเองเนาะ
ใช่
ว่าเราทำได้แค่นี้ ดิ้นได้แค่นี้
จ้ะ
สู้ได้แค่นี้แล้วก็เหลือเท่านี้ บางคนทำมาทำไปชีวิตบั้นปลายไม่เหลืออะไรนอกจากโรคภัยไข้เจ็บนะ
จ้า
อ้าวเดี๋ยว เอาวิทยุมาฟังดีกว่าพอมีทางเดินกันบ้างชีวิต เดี๋ยวจะได้ช่วยเรื่องปากท้องด้วยต่างหาก
เออ ค่ะ หนังสือสวดมนต์หรือเปล่าคะ
ใช่หนังสือสวดมนต์
ขอหลวงพ่อได้ไหม
ได้เนี่ยเอามาให้ แล้วเคยไป รักษาศีลภาวนากันบ้างไหม
เคยเคยไปอยู่ ก็ยังจำว่าเอ๊ะ หลวงพ่ออยู่วัดนี่มันคุ้นคุ้นหู เหมือนกับเคยไปที่วัดหลวงพ่อได้ทานเจไหม
ทานเจไหมกิงมังสวิรัติ
นั่นแหละ
อ่ามังมัง
เคยเคยไปอยู่
เออ
ค่ะเคยไป
นานนี่ยัง
ลดโอ้หลายปีแล้วเคยไปลด น้ำเออไป เออ
ส่งน้ำเหรอ
เออส่งน้ำหลวงพ่อ
อ๋อถ้าลดน้ำก็กลัวจะตายแล้ว
<laughs> นั่นแหละจะพูดผิดไปส่งน้ำหลวงพ่ออยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อมวลมุทิตา วันเกิดยี่สิบแปดตุลา
ค่ะ ไปมาหลายปีแล้วตั้งแต่
งั้นเดี๋ยวให้ประภาสเอาข้าวมาสิบลูกนะและกับข้าวมาให้ครบ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะมา หนังสือสวดมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะสอนภาวนาเบื้องต้นก่อนเอาเล็กๆน้อยๆ
จ้ะ เอ่
นะ
อ พุทโธ
อ่านี่นี่เขาพุทโธ
พุทโธ
สามคำพุทโธพุทโธพุทโธฉะนั้นทำยังไงที่จะเราพุทโธได้
จ้ะ
เราจะต้องตั้งสติก่อนสติแปลว่าอะไรทำความระลึก เอาสติทำความระลึกระลึกอะไรระลึกอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันอยู่ไหนอยู่ที่เรากำลังทำความรู้สึกอยู่ว่า เรากำลังกำหนดอยู่ว่า ระลึกว่าเราจะพุทโธก็ระลึกอยู่ข้างในว่าพุทโธ
ค่ะ
พุทโธพุทโธแปลว่าอะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ย่อมาจากความหมายการตรัสรู้ของพระเจ้า ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานก็เราย่อว่าพุทโธ
ค่ะ
พอระลึกถึงพุทโธก็เท่ากับเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือคุณของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พุทโธ เกิดเป็นสมาธิจิตที่ไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอยู่กับพุทโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธตรงนี้ยังไม่ใช่ปัญญานะเป็นเพียงเอาสติกำหนดให้จิตเราน้อมไปสู่ อนุสติ ระลึกถึงพุทโธพุทโธระลึกถึงพระเจ้าเพื่อให้สมาธิจิตเกิดขึ้น เขาเรียกจะได้ฌานได้สงบได้สมาธิ ส่วนพอเราทำตรงนี้ไปแล้วก็ พอจิตเราดีแล้วสงบดีแล้วเนี่ยเราฟังธรรมได้เลยทีนี้ฟังอะไรเข้าใจง่ายทีนี้ การฟังธรรม จะมีเลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นนอกนี้บรรยายธรรมะ
อ๋อ
ถ้าโยมไม่กดหนึ่งกดสองนะก็จะ ไปข้างหน้าเรื่อยๆจะไม่กลับมาว่า
ถ้ากดหนึ่งกดกดหนึ่งเป็น
เลขเลขหนึ่งทำวัดเช้าตอนเย็นค่อยกดเลขสอง
อ่า อ๋ออ๋อ
เนี่ยทำวัดเช้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทำวัดเย็นสองถ้าไม่กดก็จะไปเรื่อยๆทีนี้เทศไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยเรื่อย
อ๋อ
สี่ร้อยเกือบชั่วโมงอยู่ในนี้
อ๋อ
สี่ร้อยแท็กประมาณนี้
โอ้
วิธีใช้ก็คือไปเสียบปลั๊กไฟ
ค่ะค่ะค่ะ
พอเสียบไปก็ เปิดไปเปิดไปก็มีพิเศษคือ สามารถชาร์จไปในตัวเป็นฐานแห้ง
อ่า
อ่า เนี่ยเรียกเป็นสองระบบแต่ถ้าฐานเสื่อมเราก็ใช้เสียบปลั๊กฟังเหมือนเดิมนะ วิธีเปิดเงี้ยปุ๊บอ่าเลขหนึ่ง
อ๋อ
จะทำวัดเช้าก่อน เนี่ยตึงๆเนี่ย
อ๋อ
อย่างน้อยยังจะมีที่พึ่งมีที่ระลึกแล้วดีกว่า
โอ้สาธุ จ้ะ จ้ะ
จะตายวันไหนจะตายเมื่อไหร่
โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หลวงพ่อนำพาเองเลย
สวากขา
คาโต
โต
เยนะภะคะวะตา
เยนะภะคะวะโต ธัมโม
สุ
สุปฏิปันโนภะสะภะคะวะโต วะกะสังโฆ
นี่ต้องฟังธรรม
ตสัง
นี่จะมากดกันที่เจ็ด ก็
โอ้ดีจัง
ฟัง เป็นแนวภาวนาสอนให้รู้
นั่ง
กำหนดจิต
แบบผู้มีสติ
สอนให้ระลึกรู้มีสติ
ก็จะไม่เผลอเลอ
จิตจะไม่ฟุ้งซ่าน
เห็นพระเป็นกันอยู่ อินทรีย์ไม่แก่
อ่า
มีแต่ตัวแก่
อ่า ฟังไปจะได้ปัญญา อนิจจังทุกขังอนัตตา
ฌานไม่แก่กล้า สติ
ไม่ตั้งมั่น
ไม่คุ้มครอง
จิตไม่ตั้งมั่น
จิตไม่ตั้งมั่น ย่อมหวั่นไหวไปกับ โลก ที่มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ
กระทบสัมผัส
ที่คอยกระทบสัมผัส รับรู้ แล้วก็ ยินดีกับมัน ยินร้ายกับสิ่งนั้น
นี่ฟังแนวภาวนา
พอใจกับสิ่งนี้ ไม่พอใจกับสิ่งนั้น
ค่ะ
นี่แต่มากลับไปกดเลขหนึ่งก่อนนะปึ๊บ
ทึกทักความเป็นตัวตนไม่
อ่า อ่า นี่เวลาเปิดแต่ถ้าโยมไม่ต้องการฟังสวดมนต์โยมก็ฟังธรรมะไปเรื่อยๆวิธีฟังยังไงให้ได้ประโยชน์ก็คือ
อ๋อ
จะบอกเงี่ยหูฟังก็ได้น้อมจิตตามฟังก็ได้หรือ วางจิตเฉยๆแล้วก็ฟัง ให้มันเข้าไปรับรู้ว่า เออมันเป็นอย่างนี้เนาะเกิดแก่เจ็บตายชีวิตไม่เที่ยงอย่างนี้เนาะสุขทุกข์เกิดอย่างนี้เนาะสติตั้งแบบนี้เนาะ และเราก็จะค่อยๆ ซึมซับ รู้ไปแบบ ไม่ต้องจำเลยมันจะ เขาเรียกเข้าใจ ถ้าจำนี่ลืมได้แต่ถ้าเข้าเข้าใจแล้วมันจะ มีปัญญานะ
ค่ะ
มอบให้นะ
จ้ะ
โอ้โฮ
เอา
เมื่อกี้แม่เขาสวดตามได้นะ
ค่ะ
แบบมือรับ
<chuckles> ก็เคย
เอาโยมแบมือ รับ เอานี่นะรีโมท
ค่ะ
เวลากดก็ให้
สา ธ
วิทุยุกับรีโมทก็ ไม่ต้องห่างกันมากนะแล้วกด
ค่ะ
โยมไม่ต้องไปทำอะไรก็แค่กดเลขหนึ่งเลขสองแต่ถ้าไม่กดก็ได้ก็ไปเรื่อยๆนะสวด เทศไปเรื่อย
อืม ดีจังเลย
อ้าวเดี๋ยว ก็ให้โยมไว้ใช้ อยู่กันสองคนแล้วเวลาได้เงินมาใช้จ่ายกันยังไงสองคน
จ้างจ้างเขาไปซื้อ
ก็
ก็ เงินใครเงินคนนั้น
เงอะเงินใครเงินมัน แต่ว่า
งบก็มีอยู่แค่นี้
ก็ ก็มีอยู่แค่นี้ <chuckles>
มีแค่หก หกร้อยกับแปดร้อย
จ้ะ <chuckles>
เอาให้ ให้ไปคนละหมื่นห้าไปสองคน เป็นสามหมื่นบาท ได้เงินจะไปใช้อะไรเนี่ยได้คนละเป็นหมื่นห้า
ซื้อยากินมั่ง
อ๋อซื้อ
ก็ซื้อกับข้าวมั่ง
อ่าแล้วโยมอ่ะ
ค่ะ ตึ ว่าจะไปหาหมอ
หาหมอ
หมอเขาบอกว่า อ่า ฉีดวัคซีนไทรอยด์สักเข็มหนึ่งก็จะหาย
อืม ก็ก็ให้ไปคนละสองหมื่นก็ได้ไป ไปเพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง มีพอไหม
<chuckles>
เอาให้รับไปก่อนกันเลยเดี๋ยว
ก็ยังมีบุญนะหลวงพ่อมาโปรดถึงบ้าน
ก็ช่วยกัน ไปแบ่งคนละสองหมื่นโอ้ กันลื่นอ่าให้ไปก่อน
อยู่
แม่
เอานี่ปึ้งละหมื่นสองปึ้งเอาไป
แม่
นี่ปึ้งละหมื่นอ่า
กราบนมัสการหลวงพ่อ
นี่ตมาช่วยยืดลมหายใจแล้วก็แบ่งเบา ความยากจนกันเนาะ
จ้า
เพราะเงินหมื่นมันยิ่งใหญ่สำหรับคนไม่มี
เป็นพระคุณมากเลย
อืม
ใช่ไหม
จ้ะ
อย่าว่าเงินหมื่นเลยเงินร้อยเงินพันมันก็ยามไม่มีเนี่ย
โอ้ได้ตังค์ฉีดยาแล้ว สาธุ
คนเรา ตราบใดยังไม่ตายชีวิตก็ต้องหายใจ โรคภัยก็ต้องรักษา ปากท้องก็ต้องเลี้ยงดูเข้าไปจนกว่า อาปากไม่ได้หายใจไม่ไหวก็จบไปเนาะ
จ้ะ
อ้าว โยม แต่โยมต้องอย่าลืมพุทโธนะเอาสติกำหนดและนั่งอยู่ข้างในพุทโธ
จ้ะ โทรฟัง
เออเออ
วัดจังเงาะอยู่เรื่อย
นั่นแหละ ฟังไป อย่างน้อยเราก็ยังมีที่พึ่งน้อมถึงคุณพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะงั้นจิตเราก็จะเศร้าหมองตลอดจนวันตายแล้วมันก็ไม่ได้อะไรคิดถึงแต่เรื่องที่มัน มันจิตเรามันหดหู่ก็มันไม่ได้อะไรงั้นต่อไปอยู่กับพุทโธดีกว่านะ มีอะไรก็นึกพุทโธเป็นเป็นอารมณ์ แต่อย่างน้อยก็ได้ทำสมาธิจิตแล้วก็ฟังธรรมให้เป็นปัญญา เอาญาติโยมหนึ่งนาทีก่อนจะจบ อย่างที่เราเห็นคำว่า เรื่อง กรรมของชีวิตคน เมื่อส่งผลมาเนี่ย เราไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรมันง่ายๆมันต้องรับนะเขาเรียกวิบาก เราต้องรับวิบากของกรรมนั้นก่อน เมื่อเรารับวิบากผลแห่งกรรมตรงนั้นแล้วเนี่ย มัน คำว่าทุกข์มันคือสิ่งที่ทนได้ยาก แล้วก็คำว่าวิบากคือสิ่งที่ให้ผลอยู่ เราจะทนได้เท่าที่เราจะอยู่ได้ใน กำลังของมนุษย์ เหล็กถูกสนิมเบียดเบียนก็ผุพังเร็ว แต่ถ้าปล่อยให้ผุก่อนตามกาลเวลาก็จะเนิ่นนานช้าลง ชีวิตคนเราเหมือนกันอายุยืนอายุสั้นก็อยู่ที่การถูกเบียดเบียน มากน้อยแค่ไหนนะก็ขอเจริญพรนะ
ถูก
เพิ่มให้
อ่าเอาเพิ่มไปเมื่อกี้เมื่อกี้
คนละห้าพัน
เมื่อกี้
ให้คนละห้าพัน
เมื่อกี้
แยกคนละห้าพันเมื่อกี้หมื่นห้า
ฮะ
เมื่อกี้ไม่คนละหมื่นห้า
อ่าไม่คนละหมื่นห้าเพิ่มเป็นคนคนคนห้าพันอ่าเป็นสองหมื่นนะเมื่อกี้อ่า
คนละสองหมื่น
ถ้ากับคนละสองหมื่นนะ
ห้าสิบลูก
จ้ะ ให้หลวงพ่อเจริญเจริญนะ
อ้าวเอา อืม ก็หวังให้โยมภาวนามากกว่านะ ชีวิตก็แค่นี้
ค่ะเนี่ย
จ้ะ
ธรรมาก็ช่วยโยมได้เท่าที่ทำได้แค่นี้นะ
จะสวดมนต์
เออสวดมนต์ไหว้พระ
ถ้าเรายังไม่คล่องก็เปิดวิทยุก็สวดไปด้วย
ใช่ ใช่เดี๋ยวก็ซึมซับ
ก็จะดูหนังสือมั่ง
ใช่
ค่ะ
ซึมซับไปเรื่อย
โอ้ ย
ฉันจะอ่านได้มั่งเป็นบางตัว
บอกว่า โอ้
อ๋อไม่เป็นไรฟังเอา
จ้ะ
ไปแล้วเดี๋ยวเอาข้าววางตรงนี้นะเดี๋ยวโยมไป
อ๋อ
ขนขนไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวโยมยกมาให้
ไหวไม่น้อย
อ่ะ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเอาไม้วาง
แม่ขอไมค์นะคะ
โอ้
โยมหลบ
มันลื่น
หลบหลบ
แม่ไปเอาข้าวเลยนะคะ
ค่ะ
หลบหลบ